ต่างถ่ายไหมเนี่ย
สะพานชลมารควิถี ถนนในทะเลเลยนะ
เห็นอยู่
สวยมากเลยอะทะเล ว้าวต้นโกงกลางด้วย สวยปะล่ะ
สวยอะไรกูตั้งใจขับรถอยู่ สวยอยู่
มีคาเฟ่เป็นระยะระยะ มีที่จอดแนว ที่จอดก็ต้องแย่งชิงกันนิดนึง เขาจอดนั่งกินอะไรกัน ปูเสื่อนั่งกินเลย เนี่ย โอ้ ของขายเยอะอยู่ซาเล้ง ด้านนู้นก็สวย ดูด้านนู้น หมึกช็อต หมึกบดหมึกช็อต
ระวังรถมอไซค์เฉี่ยวแขน
โอ้ยขยะเต็มเลย ทิ้งขยะกันไว้พอกินเสร็จก็เกลื่อนเลยตรงนั้นน่ะ สุดยอดเลยคนไทย ยาวอยู่นะถนนนี้
ถนนอะไรนะ
ชลมารควิถี
เออ
ถนนเลียบชายฝั่ง เนี่ยฝั่งนู้นก็ทะเล
อ๋อ
เนี่ยเราอยู่ในทะเลเลย ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอฉันเอง <laughs> ฟ้าดูเมฆ เขาชอบมาขี่รถมาขี่มอเตอร์ไซค์กันชิวๆ
อืม
แล้วก็แวะคาเฟ่มันจะมีคาเฟ่อยู่ มีลูกระนาดด้วย ทางออกก็มีสะพานออกไปนู้น ทะเล สวยงามตามที่เห็น นี่เราจะกลับจากบางแสนไงพอดี GPS พามาทางนี้ นี่นกตัวนก นก
กล้องเห็นเหรอ
นั่นน่ะสิ
มันโดนไอ้นี่ปะที่กั้นอ่ะ มันจะบังหรือเปล่า
ถึงจุดจอดอีกแล้ว นั่งกินกลางพื้นเลย
ของขายเพียบเลย
เนอะ ซาเล้งก็ มาขายกันตลอดทาง ดีงามวิกาแฟ มันจะมีคาเฟ่อยู่ด้วยอ่ะ
มีเหรอ
มี ลงไปนั่งติดริมทะเลได้เลย ไม่รู้อยู่ตรงไหน ข้างหน้านู่นหรอมั้ง อะไรเอ่ยยัมมี่ส้มตำเฟรนช์ฟรายชีส อ๋อ
จะจอดคาเฟ่เหรอ
ไม่เราขับผ่านเฉยๆแล้วก็เก็บภาพให้ คุณผู้ชมของเราได้ดูกันด้วยให้รู้เป็นป่าโกงกาง ด้านหน้านั่นแน่ๆเลย
อีก 400 เมตร ที่วงเวียน ตรงต่อไปยังสะพานชลมารควิถี
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหรอ ข้างหน้าจะเป็นสีส้มนะ GPS เป็นสีส้ม ถนนเฉลิมพระเกียรติ นี่
อีก 200 เมตร ที่วงเวียน ตรงไปตามสะพานชลมารควิถี
โอ้ยังไปต่ออีก โอ้ยของขายเยอะมากเลยทุกคน สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะออกไปอีกตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่บนฝั่ง หมึกสดย่าง เป็นจุดชมวิวเลยตรงนี้ ดีมาก โตเกียวไส้กรอก เรือสำเภา เรือใบไม่ใช่เรือสำเภาเรือสำเภาอย่างนี้เรือใบ <laughs> มั่วจริงเลยนี่ชลบุรี จุดชมวิวทำเหมือนบางแสนเขาสามมุกเลย ตัวหนังสือเหมือนกันเลย รถจอดเพียบครับ สุดยอด
อีก 150 เมตร ที่วงเวียนตรงไปตามสะพานชลมารควิถี
ตรงขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่ง อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น ลงไปนั่งกันได้เลยเนาะธรรมชาติมาก เนี่ยเขาลงไปนั่งกัน สุดยอดยาวเลยเนาะ เราวิ่งในทะเลไปอีกยาวเลย
เออ
ดีงาม
โอ้ย
ไปไปไป จุดจอดมีตลอด วิเรือจอดเต็มเลย มีเรือล่มด้วย
ขอ สักโทรศัพท์นะ
มีเรือล่มด้วย
จะถ่ายไหมจะได้จอดให้
ไปเลย แดดร้อนมากเลย ผู้คนก็สู้ทนแดด ไปอีกนั่นไงที่มีคาเฟ่ ใช่แน่ๆ วิวดี
อ๋อนั่นเหรอ จีบฮะ
จีบฮะ คาเฟ่นี่ไง มันจะมีที่นั่งด้านหลังยื่นออกมาข้างนอกด้วย สวยอ่ะ มีอเมซอนด้วย นี่ก็ใช่คาเฟ่อีก นี่เห็นไหมมีที่นั่งด้านหลังเห็นไหม เลิศ ออนสะพานคาเฟ่ สองฝั่ง สวยๆ อีกประมาณ1 กิโลกว่าๆแล้วก็เลี้ยวขวากลับเข้าฝั่ง จอดอย่างนี้เลย
จอดล้ำออกมานี่นะ
นี่มันเป็นเลนจักรยานสีเขียวเนี่ย จอดได้ด้วยเหรอ กลับเข้าฝั่งแล้วเลี้ยวขวาทางนี้ ประมาณนี้ ก็พามาดูบรรยากาศสวยๆบนสะพานชลมารควิถีชลบุรี ลากันแถวนี้เลย บ๊ายบายค่ะ โลด รถติด อีกแล้ว